ตามรายงานข่าวของ The Guardian นะครับ จอห์นเมเจอร์ ใช่ฮะ จอห์นเมเจอร์ อดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนั้นก็ได้บอกว่านี่เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในอนาคต The idea of a second round of referendum second round of referendum สำหรับ accession to the อี ยู คือรอบนี้พูดง่ายๆถามว่าประชาชนชาวอังกฤษอยากจะกลับเข้าไปเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือไม่ โดยที่มีความเชื่อว่าคราวที่แล้วได้รับข้อมูลผิดๆ อันนี้เหมือนกับเขาเรียกว่า buyer's remorse คือได้สิ่งที่คิดว่าตนเองต้องการ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่สิ่งที่ตนเองต้องการ เหมือนกับถ้าเกิดมีการโหวตถอดถอน Trump ออกจากตำแหน่งในอนาคตหลังจากที่ดำรงตำแหน่งไปสักพัก แล้วทุกคนรู้สึกว่าเขาไม่ได้ให้สิ่งที่เขาได้เคยสัญญาไว้ ถามว่าทำได้ไหมก็จอห์นเมเจอร์ก็บอกว่าทำได้ แน่นอนบรรยากาศทางการเมืองในวันนี้ก็คงจะไม่ใช่โมเมนตัมมันอยู่ที่อีกฝั่ง ฝั่งของคนอย่างไนเจลฟาราชซึ่งในทุกวันนี้ทำตัวเดินไปเดินมาเหมือนเป็นผู้นำฝั่งขวาของทุกๆพรรคในยุโรปทุกๆประเทศหมดเลยไปกันถึงสหรัฐอเมริกาด้วยเนี่ยฟาราชมีฐานะในสังคมระดับโลกอย่างที่เราเห็นในวันนี้มันก็เป็นเรื่องตลกมากเพียงพอแล้ว เหมือนกับเป็นมือขวา Trump เสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็ไปป้วนเปี้ยนในสภาที่ยุโรปทั้งที่เขาขับไล่ออกมา แล้วถึงเวลาก็ยังไปป้วนเปี้ยนในหน้าจอทีวีของอังกฤษ ซึ่งคนเขาก็เบื่อนะฮะ แต่ว่าบอริส จอห์นสันไนเจลฟาราชตอนนั้นก็เป็น key man เหลือเกิน แล้วก็สิ่งที่พูดให้ประชาชนมีความรู้สึกโดนโน้มน้าวว่าอยากจะออกจากสหภาพยุโรปเนี่ยแท้ที่จริงแล้วถึงเวลาสองคนนี้ก็ไม่ได้ให้ในสิ่งที่เคยไปให้ความหวังกับคนอังกฤษไว้เยอะนะฮะในช่วงที่หาเสียงเพื่อทำ Brexit ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับ ติดตามชมกันได้ทุกๆวัน จะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้